สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์ จิ๋ม วันศิดาอาศัยศาสตร์ ในนามทีมวิทยากรชมรมอาชีพนวดและสปาเพื่อส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม ขอนำเสนอโครงการสุขภาพดีวิถีไทยด้วยสมุนไพรครั้งที่ หก ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนับสนุนโดยกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช กรุงเทพมหานคร เจ้าของโครงการโดยนาง นางจันทมาน ประธานชุมชนเจริญรัตน์ ห้า เขตคลองสานจัดเป็นสวัสดิการด้านสุขภาพแบบองค์รวมให้กับสมาชิกชุมชน ประสานงานโดยนางอภิญญาแป้งหอม และคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม สำนักงานเขตคลองสาน ประโยชน์ลูกประคบสมุนไพรสด ต่อร่างกายและจิตใจ หนึ่ง การผ่อนคลายและบรรเทาความเครียด การผสมผสานระหว่างสมุนไพรที่มีน้ำมันอโรมากับความร้อนช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและคลายความตึงเครียดช่วยให้รู้สึกสงบและลดระดับความเครียด สอง การไหลเวียนดีขึ้น ความอุ่นจากการประคบช่วยขยายหลอดเลือดเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังบริเวณที่รับการรักษาช่วยในการส่งออกซิเจนและสารอาหารไปยังเนื้อเยื่อ สาม บรรเทาอาการปวด ส่วนผสมสมุนไพรในการประคบเช่นขิงขมิ้นหรือตะไคร้มีคุณสมบัติต้านการอักเสบและยาแก้ปวดตามธรรมชาติช่วยบรรเทาอาการปวดและลดอาการบวมได้ สี่ การล้างพิษ การประคบอาจทำให้เหงื่อออก เป็นวิธีธรรมชาติที่ร่างกายกำจัดสารพิษ ช่วยทำความสะอาดผิวและล้างพิษโดยรวมได้ ห้า ช่วยฟื้นฟูผิว ลูกประคบสมุนไพรมักจะมีส่วนผสมที่เป็นประโยชน์ต่อผิวเช่นลาเวนเดอร์หรือคาโมไมล์ช่วยปลอบประโลมและบำรุงผิวทำให้ผิวรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวา หก ประโยชน์ต่อระบบทางเดินหายใจ การสูดดมไอน้ำหรือกลิ่นสมุนไพรระหว่างการประคบมีประโยชน์ต่อระบบและเปิดทางเดินหายใจช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกได้ สรุปว่าลูกประคบสมุนไพรสดใช้เป็นแนวทางการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ให้ความผ่อนคลาย บรรเทาอาการปวด ล้างสารพิษ และฟื้นฟูผิวกาย การผสมผสานสิ่งเหล่านี้เข้ากับกิจวัตรในการดูแลสามารถส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้ตัวเองได้